อันนี้คือกิจกรรมสายฟรีนะผม skin รถแม็กลาเรนนะผมมีทั้งหมด4สีนะผมน้องๆสามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้เลยนะผมมาได้เราเก็บธงนะผมจากการเล่นในเกมนะผมเพื่อมันเร่งของอัตราเร่งของมันนะผมจะ reset ทุกวันนะผมเวลาตี 4ของวันใหม่นะครับผมถึงวันที่4นะผมเดือน8นั่นเองนะครับ เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้นกล้านะผมเราจะมารีวิวนะผม skin รถใหม่แล้วก็ชุดนักแข่งซิ่งผู้หญิงนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ว่าเข้ามาใหม่นั่นเองก็คือแบบรายการหนูทดลองอีกแล้วนะครับผมใครชอบพี่ยอดให้พี่กล้าเป็นหนูทดลองก็อย่าลืมให้กำลังใจผมง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคเรามาดูก่อนว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตบ้างนะครับอ่ะนี่เลยผมก็คือหมวกนักล่าเป็นทรงผมนะผมกลับมาแล้วนะผมอันนี้ขายเฉพาะ item นะไม่ได้แบบรวมของใน EP นะผมมันเป็นหมวกที่ว่า pre-order จากการเลื่อนขั้นของเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่เดือนผ่านมาเดือนนี้ไงก็คือแบบสิ้นเดือนที่ผ่านมามันจะมี pre-order ไงน้องก็น่าจะได้ไปแล้วใครยังไม่ได้ก็รีบไปซื้อกันนะครับเป็นของ rare นะจ๊ะแล้วก็เรามาดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าที่พี่ก้าพูดถึงนะครับผมนี่ครับของสายซิ่งนะครับผมเข้ามาปุ๊บมันจะมีแพ็คนะผมของเป็นเซตนักซิ่งผู้หญิงแล้วก็ skin รถนะผมแม็กลาเรนของเรานั่นเองนะครับนี่เป็นไงโอ้โหเท่ปะอ่ะพี่ก้าดูของรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับผมนี่คือรางวัลใหญ่นะผมจะเป็นแพ็กเกจทั้งหมด5ชิ้นนะครับผมแล้วก็พวกรางวัลทั่วไปจะมีของประมาณนี้เลย โอเคสุ่ม1ครั้งผม29เพชร5ครั้งนะผมฟรีอีก1ครั้งนะผมก็คือ149เพชรงั้นผมแนะนำเป็นสุ่มแบบว่า5ครั้งฟรี1ครั้งดีกว่า149เพชรยังไงก็คุ้มกว่านะครับผมอ่ะเราลองเลยครับผม ฟึบปั๊บมันบอกว่ารับสิทธิ์เมื่อเปิดเอ้ยได้เลยเนี่ยโอ้โหมันว่ารับสิทธิ์เมื่อเราเปิดครบ54ครั้งก็ขึ้นเกมมันจะเปิดครบ60ครั้งจะรับสิทธิ์นะครับผมนะรับสิทธิ์เปิดฟรี มาต่อเลยครับโอ้โหไม่มา ฟึบฟับ กระเป๋า ฟึบฟับ กระเป๋า ฟึบฟับ skin รถยังไม่ออกนะจ๊ะยังนะจ๊ะยังลีลาโอ้โห skin คู่หูมา2เย้ได้เซตรางวัลใหญ่นะผมแต่ว่าผมมีไปแล้วไม่เอาไม่เป็นไรแต่ก็ต้องเอามาแหละมันให้ฮะปึ๊บ ปึ๊บ ดูแล้วมันไม่มีการเพิ่มลงเพิ่ม rate นะฮะผมแบบลุ้นเฉพาะรางวัลใหญ่ไม่มีนะดังนั้นก็ต้องแบบไปเรื่อยๆแหละครับผมทุกคนจนกว่าจะได้เลือก item ที่คุณต้องการเฮ้ย อ๋อเมื่อเราเปิดครบ60ครั้งเราเลือก item ที่เราต้องการได้เลยครับงั้นผมเลือกรถสปอร์ตสิครับ นี่ item มาส่งไปยังห้องแต่งตัวน้องๆครับคือถ้าเกิดว่าน้องๆแบบเปิดครบ60ครั้งปุ๊บมันจะเลือกรางวัลได้เลยนะเว้ย โอ้โหตอนแรกผมคิดว่าเขาเปิดฟรีคิดว่าแบบเปิดฟรี1ครั้งมันเขียนอย่างนั้นน่ะ มีดูนะ48ครั้งผมเปิดอีกรอบนึงปึ๊บยาวเลยยาวเลย36แล้วยาวเลยจะครบแล้วปึ๊บ ปึ๊บ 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 นี่เราจะเลือก item ที่เราต้องการได้นะครับผมนะเลือกเลยผมก็เซ็ตที่เราต้องการสิครับ yes แค่นี้มันจะส่งไปที่ห้องแต่งตัวของเราเลยนะครับผมดังนั้นสรุปเพชรไม่ยากครับเดี๋ยวผมสรุปให้ก็คือว่าทุกๆที่ว่าเราเปิดครบนะผม 1,490 เพชรคุณจะได้รับของรางวัลใหญ่ไปเลยโดยคุณสามารถเลือกได้นะผมถ้าจะเอาแค่ skin รถก็หมดแค่ประมาณ 1,500 เพชรได้ชัวร์นะครับผมได้ชัวร์แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณก็จะแบบเปิดได้จากการเปิดรางวัลตอนแบบว่า119เพชรแบบนี้ไปเลยเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ยก็ลุ้นได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอยากได้2ชิ้นแน่นอนผม 3,000 เพชรคุณได้แน่นอนนะครับผมเพื่อนๆอ่ะโอเคเรามาดูก่อนแพ็กเกจที่ว่าเราได้มานะครับผมนี่เลยครับผมนะเป็นสายซิ่งของผมของแมคลาเรนนะครับผมเปิดใช้งานเลยพี่โอ้โหหล่อเท่นะครับผมเป็นยังไงเท่ปะล่ะผมทุกคนครับในส่วนเสื้อมันนะผมก็สามารถซ่อนเกาะได้นะผมแต่ว่าซ่อนกระเป๋าให้เราไม่ได้นะครับผมโอ้โหน่าซ่อนกระเป๋าได้เนาะแม่งก็เท่เลยอ่ะเป็นไงชุดผู้หญิงเท่นะสวยอยู่นะผมนะกางเกงสวยครับรองเท้าก็สวยเสื้อสวยครับโอเคเลยทีนี้เรามาดูในส่วนของ skin รถกันดีกว่านี่คือ skin รถที่ว่าพี่ก้าได้มาอ่ะ มันเป็นอย่างนี้โอ้ผมก็คิดว่าแบบมาแบบแนวแบบว่าแมคลาเรนอย่างนี้โอ้โหคือเป็นรถสปอร์ตแต่ติดลายแมคลาเรน เฮ้ย โอ้ งงเลยอย่างนี้กล้างงเลยไอเราก็คิดว่าเป็นรถสปอร์ตไอแบบลายของ skin ของแมคลาเรนไม่ใช่ลายแบบนี้นะไม่ใช่จ้ะเป็น skin รถสปอร์ตธรรมดาแต่ว่าแถบข้างเขียนว่าแมคลาเรน <laughs> หล่อเลยกูแม่งเอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมทุกคนลุยเลยครับ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเป็นไงชุดผมสวยปะโอ้โห มันเท่อยู่นะผมทุกคนนะอ่ะเราไปดูในเกมดีกว่าเพราะว่าพอดีหน้าจอบั๊กต้องออกเข้าเกมใหม่หน่อย แวบต้นกล้ากระโดดลงมาแล้วจ้าเป็นไงเซตใหม่ของเรานะครับผมได้มานะผมจากการการันตีนะแต่ผมสุ่มไม่ออกนะครับผมดวงผมมันไม่ค่อยดีเนาะตรึมลงมาถึงพื้นแล้วครับผมเดี๋ยวเราต้องหา skin รถกันอีกนะผมเพราะว่าเราต้องขับรถโชว์เนาะไม่รู้มันจะเท่หรือเปล่าตอนแรกผมเข้าใจผิดผมคิดเป็น skill ไอ skin ของแมคลาเรนนะครับผมแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยสีส้มแม่สีส้มแบบสีแบบอื่นมีลายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ผมเป็น skin รถสปอร์ตนะจ๊ะ เฮ้ยธงแข่งนี่เป็นกิจกรรมใหม่ที่เราสะสมโทเค็นนะครับผมเพื่อนๆเก็บไปก่อนครับเก็บธงเก็บไปด้วยฮะเอาไปให้หมดครับเอาไปให้หมดครับก้านั่นแหละสวย วันนี้เล่นปืนอะไรดีคิดก่อนแล้วกันนะหรือว่าเล่น AK ดีว่าซัดมันโป้งปังโป้งปังกันหน่อยจริงๆอยากเล่นกอซ่ากอซ่าเป็นปืนที่ผมชอบมากนะครับผม เก็บธงกันยาวๆจ้าโทเค็นธงนะครับผมเอาไปแลกของแน่นอนนะครับเฮ้ยมีคนเข้ามาในเมืองครับไอ้น้องเองเข้ามาในเมืองของพี่ได้ไงวะ เราจะไม่ยิงเขาก่อนนะครับผมถ้ายิงเขาตอนนี้เขาจะเห็นเรานะครับผมและเขาอาจจะหลบได้เพราะคอนเทนเนอร์มันเยอะครับเราต้องรอจุดที่ว่าเขาแบบว่าแบบนิ่งๆจริงโอ้ยแต่เขาเริ่มไปไกลแล้วแม่งนี่ไม่นิ่งเลยผมขยับตลอดเวลาเลยครับผมยิงแม่งแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว แม่งตอนใกล้ๆไม่ยิงหน่อยกล้าเนี่ยดีดีจริงกลัวดีจริงแลกของครับไปแลกของมันไปแลกของอยู่หรอไปแลกของอยู่เหรอไม่น่าปล่อยเขาไปเลยเนาะปล่อยเขาไปไกลแล้วมันยิงยากเลยฮะทีนี้เนี่ยกลายว่าเราเก็บเขาไม่ได้เนี่ยจบเขาไม่ได้เนี่ยอยู่ชั้นลอยอยู่ชั้นลอยฮะไปชั้นลอยแล้วครับไปนี่รายการนังนะ ล่างชั้นลอยก็มีคนมาผมมีคนขึ้นไปหาเขาครับ มีคนขึ้นไปหาเขาครับ อุ้ย โอ้ ปืนอะไรวะน่ะโคตรแรงเลยแล้วผมไม่มียาเนี่ยครับประเด็นฮะ ขอยาหน่อยนะจ๊ะขอยาหน่อยจ้า มีคนจะดิดมีคนจะดิด มีคนจะดีดตายไปแล้วหนึ่งครับไอ้น้องจะมาดีดในที่ของพี่เขามันยากเว้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อ้าวไอ้หนุ่ม นี่ซวยซะแล้ว ซวยซะแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งซวยซะแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ซวยซะแล้วหนุ่มเอ้ยเอ้ยซวยซะแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยมาโผล่อย่างเงี้ยซวยแล้วเอ็งอ่ะ อุ๊ย AW ด้วยว่ะไม่เอาหรอกพอแล้ว sniper สวบอกเดี๋ยวคนดูก็เบื่อผมตายเลยครับผมเล่นแต่ sniper เดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอก โอเคเราออกไปดู skin รถกันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับ เผลอๆอาจจะมีแต่กระบะทั้ง map มั้งเนี่ยโอ้โห วนไปกล้าขับวนไปกล้านั่นกระบะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยส่วนนี้รถสปอร์ตใหม่ลำแรงเปลี่ยนรถดีกว่าเบื่อแล้วคันนั้นอะ แล้วรถสปอร์ตผมก็ไม่เจอเลยครับผมขับวนไปกล้าสักวันมันต้องเจอไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แฮ่ เฮ้ยผมเจอแล้วรถสปอร์ตเก่าของผมด้วยครับผมสุดท้ายเราก็หากันจนเจอนะเพื่อนไอ้น้อง มาเป็นของพี่ซะนั่นแหละไอ้น้อง ของดีของดีโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปรีวิวแล้วกันนะครับผมจอดรีวิวตรงนี้นอกมอแม่งเลยฮะแล้วมันเฟี้ยวอยู่แล้วไอ้น้องนี่นะผมคือ skin McLaren นะครับผมที่เป็น skin รถสปอร์ตนะผมแต่ติดแถบติดลายเป็นแมคลาเรนนะครับผมซึ่งก็ในส่วนเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมเปลี่ยนแค่รูปร่างมันนะรูปร่างนะจ๊ะอ่ะโอเคขับไปพุ่งชนคนหน่อยดีกว่า งั้น มีคนอยู่บนป้อมงั้น เป็นไงล่ะน้องขับโชว์ก่อนขับอวดก่อนก็เลยขับอวดครับหนี red zone มาระวังด้วยนะไอ้หนุ่ม เราก็เป็นห่วงคนนะบอกเขาระมัดระวังอ่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไปหนึ่งนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยขวายิงขวายิง ป้อมนี่มีแต่คนหรือไงวะเนี่ย โอ้มีแต่คนแคมป์ป้อมเต็มไปหมดเลย บนป้อมต้องลงเลยครับผมเพราะว่าวงเขาบีบอีกด้านหนึ่งนะครับผมแต่ด้านในมือมิบาสกิก็มีคนวิ่งอยู่ครับรอก่อนครับ นี่แหละจังหวะอย่างนี้นะครับผม โอ้โหรอดนะครับต่อยวอครับต่อยวอครับ โอ้โหรอดอีกให้ตายเถอะ ไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นได้นะผมคนที่รอดเนี่ยนะ เรียบร้อยครับอุ้ยคนยิงคมอยู่นะ มาจากไหนเนี่ยข้างหลังเนี่ยมาจากไหนไม่รู้วินงยินเน่จะลงมายิงกับเขาสงสัยฮะอยู่บนท่อมานานนะ มาแล้วเหรอมึงอะฮะ มาแล้วเหรอฮะมึงอะ มาแล้วเหรอ รอตั้งนานในเสื้อแดงขึ้นป้อมไปอะเป็นไงล่ะอยู่บนป้อมสุดท้ายวงบีบไปหาดิเออวงบีบออกสุดท้ายอะวิไป วงมา เดี๋ยวจะตายไม่ใช่อะไรหรอก อ้าวรถหายอ๋อรถไหลครับรถไหลลงไปข้างล่างครับ ขับรถเข้าเมืองเลยครับผมจังหวะนี้เนี่ยได้เปรียบแล้วเราอุ๊ย อย่าบอกนะ รถติด ลาก่อนเพื่อนรัก ไปไหนอ่ะตายดิครับอย่างเงี้ยตายดิครับนั่งย่องย่องอยู่อ่ะ เหลือ4 คนผมมีคนวิ่งมาฮะ เปิดโดนด้วยเปิดโดนด้วยรายการ นะรายการนะรายการนะ เขาหน้าสุดระยะไปแล้วผมหรือไม่ก็อยู่หลังต้นไม้ครับเรามองไม่เห็นครับแต่เรากดสโคปเจอครับ นี่โคตรห้าวกระโดดขึ้นเลยผมอะกระโดดขึ้นเลยผมอะของจริงจัดของจริงจัดของจริงจัด จะมีใครกล้าแบบผมบ้างไม่มีหรอกแล้วก็เองก็เอาระเบิดไปซะเองเอาระเบิดไปซะเอาระเบิดไปซะไอ้น้องเอาระเบิดไปซะเอาระเบิดไปซะเด้งดอกนี้เด้งเด้งตุ้มอุ้ยรอด เอาดิ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับเดี๋ยวตัวเดียวล่างบ้านฮะ เรียบร้อยไอ้น้องจบนะจ๊ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ชุดใหม่ก็ต้องเป็นแชมป์ดิครับน้องๆไอ้ยะ มา <coughs> กี่คิวเมื่อกี้ผมยิงกี่คิววะผมลืมว่ะ ปื๊ด 4,551 บวก 14 ได้มากี่คิว นี่9คิว 2,745 damage นะจ๊ะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวในวันนี้นะผมใน skin รถสปอร์ตนะผมแล้วก็ชุดใหม่เซตใหม่ที่ว่าเราเอามาใส่นั่นเองนะผม 3,000 เพชรนะผม2ชิ้นนี้ที่ว่าเป็นก้าหมดไปนะครับผมใครอยากได้ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ